มาถึง ตัวเมือง Hannover แล้วเนาะ น่ารักมาก เป็นบ้านเมืองแบบเก่าๆ แต่จริงๆเมืองนี้ถูกทำลายเยอะมากเลยนะ ถูก เอ่อ ทิ้งระเบิด จากทหาร อเมริกันและอังกฤษ เดี๋ยวจะไปหาข้าวเย็นกินกัน โอ้ยเมืองน่ารักจัง ให้ดูตึกนี้นิดนึงนะ นี่คือ original เลยนะ โอ้ยตึกสวยมากขอบอก จะไปหาข้าวกินตรงไหนเนาะ โอ้อันนี้สวยจัง
Hier, guck mal, das schöne Haus da in der Mitte hinter dir.
อ่ะกินข้าวเสร็จแต่อีดอกมาเดินต่อ จะบอกว่าอะไรหรือป่ะ เมื่อกี้นี้ไปกินข้าวกันมา อีดอกมีแต่คนแบบว่า นินทาแบบนินทาระยะเผาขน ถามว่านินทาเรื่องอะไร นินทาว่า เออ ดิฉันกับสามีแบบโอ้ย พวกเขาเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย เอาอีดอกไม่เคยเห็นเหรอ ไม่เคยเห็นก็วายสิ คอหวยกูก็ได้อะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในไม่รู้ให้เข้าหรือเปล่า อ๋อ เขาบอกว่ามันมีคอนเสิร์ต แล้วก็ ต้องจองออนไลน์ก่อนเท่านั้นนะ เพราะตอนนี้มีคอนเสิร์ต ทุกคน เอ่อ จะบอกว่า ในตัวเมืองวันนี้น่ากลัวมากนะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเสาร์ แล้วก็ มีการจัดกิจกรรมมากมาย แล้วคนก็ไม่ใส่หน้ากากเลยนะ เรากลัวมาก แล้วก็คือคนอาหรับเยอะมาก ตุรกีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอตัว กลับไปที่โรงแรมไปตั้งตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว ค่อยออกมาถ่ายใหม่ เนาะ โอเคนะ เมืองนี้จะมี tram นะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า Straßenbahn คนเยอะมาก น่ากลัวมากอีดอก คือไม่มีใครใส่หน้ากากเลย แล้วก็มีแต่คนเมา แล้วตำรวจก็เยอะมาก พักก่อนอีดอก กลัวเถอะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวขอมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ไม่ได้เอ่อเหมารวมนะ เรารู้สึกว่าเมือง Hannover เนี่ยไม่น่าอยู่ ถามว่ามันสวยไหมมันก็ อืม อืม งั้นงั้นอะเออ แต่มีสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะ ที่เมือง Hannover ก็คือ เออมีอาหรับเนี่ยเยอะมาก ไม่ใช่อาหรับใหม่นะ เป็นอาหรับแบบว่า อยู่มานานแล้วน่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาแล้ว แล้วก็แบบว่าย้ายมาอยู่ที่นี่นานเป็นสิบสิบปีละ เออ แล้วก็แบบว่าพูดภาษาเยอรมัน ก็เป็นคนเยอรมันนี่แหละ เพียงแต่ว่าพื้นฐานจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนอาหรับ น่ากลัวมาก คือแบบ เราจะไม่เห็นหัวทอง ไม่เห็นตาฟ้าเลยนะ มันจะแบบว่า นี่มันตุรกี มันซีเรียหรือมันอะไร คือแบบว่ามันน่ากลัวมาก เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเลยนะ แล้วแบบว่าขอทานเยอะมาก รู้สึกแบบไม่รู้อ่ะ ไม่ค่อยประทับใจ แต่ว่าก็จะมันมีสถานที่สวยๆมีเยอะ เพราะว่ามันเป็นเมืองประวัติศาสตร์ ก็คือว่า Hannover นี่มันเป็นเมืองของ เอ่อ พระราชาของเยอรมัน ก็เลยมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแล้วเราก็เลยมาดู แต่ก็คิดว่ามาครั้งเดียวก็คงจะพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศให้ดูตอนนี้ไปลงโรงแรมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาใหม่ ก็ไปตั้งหลักก่อนเนาะ รู้สึกว่ากำลังช็อกอยู่ ก็เดี๋ยวอาจจะไปสวนหรืออะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าฟ้าก็ครึมๆด้วยไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่าเนาะทุกคนจะให้ดูการปลูกต้นไม้ของเยอรมัน สามีบอกว่านี่คือ Deutsche Bäume ก็คือต้นไม้เยอรมัน ทำไมถึงว่าต้นไม้เยอรมัน เราดูอย่างนี้มันเหมือนต้นเดียวใช่ไหม พอเราแยกมาอย่างนี้ ก็คือทุกอย่างมันตรงกันหมดเลย ทุกอย่างต้องเป๊ะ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 อีดอก ดูสิ สวยไหม สวยมาก ผู้ชายกำลังวิ่งมา ฝนกำลังจะตก ก็เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปสวนข้างในตรงนู้นกันเนาะ มันชื่อว่า Herrenhäuser Garten ตรงนี้ก็เป็นพระราชวังเหมือนกันนะ เออ ไม่แน่ใจพระราชวังหรือเปล่า แต่ก็ something to do with royal family นี่แหละ เออ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อ่ะ เข้ามาข้างในแล้วนะ อีดอกก็คือพลาดไป <laughs> ก็คือนี่เป็นโรง เอ่อ โอเปร่านะ ข้างในตรงนี้ แต่จริงๆมันมีสวน สวนใหญ่มาก มาก เอ่อ ก็เป็นของพระราชานะ แล้วก็จะบอกว่าที่เนี่ยเป็น largest เอ่อ park urban park ก็คือสวนกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปเลยทีเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีพื้นที่สีเขียวกลางเมืองขนาดใหญ่กว่า เอ่อ Central Park นิวยอร์กถึงสองเท่า ต้นไม้พวกนี้มาจากทั่วโลกนะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในยุคที่พระราชาเฟื่องฟู ก็เลย เออ ทำสวนใหญ่ๆหน่อย จริงๆ เขาเรียกว่าไงอะ สไตล์สวนในยุโรปเนี่ย ส่วนมากจะได้อิทธิพลมาจากฝรั่งเศส ส่วนฝรั่งเศสจะต้องเป๊ะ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 ใช่ไหม เออ ก็อันนี้เป็นแผนผังของ เอ่อ การ์เด้น เราจะเห็นว่าตรงนี้คือจุดที่เราอยู่ใช่ไหม อันนี้ทางเข้า ตรงข้างหน้านี่เป็น museum นะ ส่วนตรงนี้จะเป็น Opera House ใหญ่มากๆ ตรงนี้ไม่ใช่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของ Hannover นะ ส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะอยู่กลางกลางเมือง อันนี้ก็กลางเหมือนกันแต่ว่าจะอยู่อีกฟากหนึ่ง ก็คิดดูแล้วกันว่าเซ็นทรัลพาร์คใหญ่ขนาดไหน ไอป่าที่เราบอกอะใหญ่กว่าเซ็นทรัลพาร์คสองเท่า นี่คือน้องห่าน ห่านนี้ก็เป็นห่านป่า นี่ยังเป็นลูกๆมันอยู่นะ ลูกๆแบบว่า เพิ่งออกฤดูกาลใหม่ ยังไม่มีสาย เอ่อ ตรงข้อเท้าเลยนะ ถ้าโตเต็มที่ก็จะมีขาวๆ มีขนสีขาวขึ้นมา ขอบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปในสวน อันนี้เป็นสวนด้านนอกที่เขาเปิดให้เดินฟรี แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลับมาใหม่ ค่าเข้าคนละแปดยูโร อุ้ยทุกคนเห็นอะไรไหม หงส์และลูกๆของนาง แต่นางจะ aggressive มากนะ ห้ามใกล้นาง นางจะบินมากัด ปะจิ อ่าทุกคนจะให้ดูอะไรหน่อย นี่คือ แอปเปิล Apple เห็นไหมเอ่ย นี่เต็มเลย กำลังออกลูก กว่าจะได้กินก็นู่นแหละประมาณ Autumn ก็ไม่นานแล้วแหละ สองสามเดือน เขียวไหม อันนี้พื้นที่สีเขียวเขาใหญ่มากเลย ได้ยินเสียงห่านไหม นี่ เต็มเลย ดงห่าน ปังมากไม่ไหวแล้วทุกคน นี่คือศาลากลางนะ รัฐเฮาส์ โอ้โห แบบของจริงอลังการยิ่งใหญ่ สวยมาก โคตรๆ นาฬิกายังใช้งานได้อยู่ ตรงเป๊ะ นะ เสียดายที่ตอนนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้เปิด ไม่งั้นก็ข้างในก็จะได้เข้าไปชมแล้ว ส่วนนี้ก็คือด้านหลังของ อำเภอนะ ด้านหลังของรัฐเฮาส์ ปัจจุบันข้างล่างนี่จะเป็น คาเฟ่ สังเกตดูจะมีรูปปั้น เอ่อ คิง ในยุค ต่างๆ เออ มีตุ๊กตาตัวหนึ่งหายไปนะ เนี่ย ตรงนี้มีครบ ส่วนตรงนี้ ก็คือ จะสังเกตดูว่าหน้ากว้างมาก นี่ก็คือแบบเลค ทะเลสาบ ใหญ่มาก คือใหญ่แบบทะลุออกไปข้างหลังอีกด้านหนึ่งเลยอะ สิ่งที่พระราชาทำ มันช่างยิ่งใหญ่เหลือเกิน